สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Hello Test นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวชีวิตของผู้คนนะภายในเรือนจำนะครับ อี พี นี้ผมจะพูดถึงเรื่องของคำว่าบ้านนะครับ นะความหมายของคำว่าบ้านนะครับของผู้คนในเรือนจำเนี่ยนะครับหรือว่านักโทษเนี่ยนะครับเขาหมายถึงว่าการอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะครับนะแต่ข้างใน คุกหรือข้างในเรือนจำเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านนะครับ นะ บ้านก็จะประกอบด้วยพ่อบ้านกับลูกบ้านนะครับถ้าเป็นข้างนอกเนี่ยพ่อบ้านก็เหมือนหัวหน้าเหมือนลูกพี่นะครับส่วนลูกบ้านก็เหมือนลูกน้องนะครับนะคนในแก๊งนะครับสมาชิกภายในแก๊งนะลักษณะเดียวกันครับนะเพียงแต่คำเรียกเนี่ยไม่เหมือนกันเท่านั้นนะครับ ทีนี้บ้านแต่ละบ้านหรือว่าการรวมตัวกันแต่ละอย่างเนี่ยมันมีเหตุและผลที่แตกต่างกันนะครับนะ ผมก็จะมาพูดถึงว่ามันมีเหตุผลอะไรนะครับที่เขารวมตัวกันนะเขารวมตัวกันเป็นบ้านทำไม รวมตัวกันเพื่ออะไรนะครับวันนี้ผมก็จะมาจำแนกให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับนะสัก สองสาม อย่างนะครับ ครับบ้านอย่างที่หนึ่งนะครับเขารวมตัวกันเพื่อธุรกิจนะครับนะ สำหรับบ้านอย่างที่หนึ่งนะครับพ่อบ้านก็จะเป็นคนที่มีเงินนะครับมีญาติพี่น้องคอยส่งเสียนะครับพอมีเงินปุ๊บนะครับบางคนเนี่ยก็อยากต่อยอดนะครับบางคนก็อยากทำให้มันมีผลกำไรนะครับในเงินที่ญาติพี่น้องส่งเสียเข้ามาเนี่ย นะก็เลยเอาไปทำธุรกิจนะครับนะโดยการตั้งตัวเองเป็นพ่อบ้านนะครับ นะเมื่อตั้งตัวเองเป็นพ่อบ้านเสร็จนะครับก็จะหาลูกบ้านมาอยู่ด้วยนะครับ นะเพื่อประกอบธุรกิจนะครับ ธุรกิจที่เขาทำส่วนใหญ่นะครับภายในเรือนจำก็ได้แก่การค้าขายการให้เซ็นของการปล่อยเงินกู้นะครับนี่ก็คือหลักๆของธุรกิจนะครับนะค้าขายก็ขายพวกอาหารการกินขายของใช้ขายเสื้อผ้า ก็ว่ากันไปนะครับนะ ปล่อยเงินกู้กับคนที่ ญาติยังไม่ส่งเงินมาให้ญาติยังไม่มาเยี่ยมนะยังไม่ฝากเงินให้แต่จำเป็นต้องใช้เงินใน เวลานั้นนะต้องใช้เงินในขณะนั้นก็จะไปกู้เงิน นะครับร้านค้าพวกนี้กู้เงินพวกพ่อบ้านเหล่านี้มานะครับนะ นี่ก็คือลักษณะของการอยู่กันเป็น กลุ่มนะอยู่กันเป็นบ้านเพื่อประกอบธุรกิจนะครับ นะ บ้านลักษณะนี้นะครับจะมี หน้าที่ที่ชัดเจนนะครับนะใครทำกับข้าว นะทำดูแลเรื่องอาหาร ใครดูแลเรื่อง ทำความสะอาดเสื้อผ้าซักผ้าตากที่นอน ใครล้างชามใครคอยขายของใครคอยเก็บเงินใครคอยดูแลเรื่องการเงินพ่อค้าไอ้พ่อบ้านนะ ก็จะเป็นคนจัดการนะครับแจกแจงหน้าที่ให้อย่างชัดเจนนะครับนะ ความเป็นอยู่ของ ลูกบ้านนะครับก็จะมีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างดีนะครับ บ้านลักษณะนี้ก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับลูกบ้านก็จะมีอยู่มีกินนะครับบางบ้านที่ ค้าขายนะมีรายได้เยอะๆเนี่ยเขาก็จะซื้อข้าวของเครื่องใช้นะครับซื้อเสื้อผ้าให้ลูกบ้านนะครับมีขนมมีน้ำมีกาแฟกินตลอดนะครับนี่ก็คือบ้านลักษณะที่หนึ่ง นะบ้านลักษณะที่สองนะครับที่ผมจะเอ่ยเนี่ยก็คือ บ้านที่อยู่กันนะตามอำเภอตามจังหวัดนะตามที่ตั้ง ของ บ้านเกิดตัวเองนะครับนะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นอำเภอกอไก่นะครับเวลา อยู่ในเรือนจำอย่างเงี้ยก็จะรวมตัวกันนะครับ นะเป็นบ้านกอไก่นะครับบ้านกอไก่นะครับเป็นการรวมตัวกัน นะครับไม่ได้เน้นไปทางธุรกิจนะครับแต่เน้นช่วยเหลือ นะช่วยเหลือแบ่งปันข้อมูลข่าวสารกันนะครับใครมีอะไรก็จะเอามาแบ่งกันกินแบ่งกันใช้อยู่กันแบบพี่น้องนะครับนะอยู่กันแบบพี่น้องนะครับแต่บ้านลักษณะนี้ก็จะมีพ่อบ้านนะครับพ่อบ้านก็คือคนที่คนในกลุ่มในแก๊งเนี่ยนับถือนะครับเป็นอาวุโสนะครับก็จะตั้งให้เป็นพ่อบ้านนะครับคอยดูแลน้องๆคอยดูแลลูกบ้านนะครับไม่ให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งไม่ให้เกิดการขัดแย้งกันในบ้านนะครับ นะ ทีนี้ บ้านแบบนี้มันมีประโยชน์นะครับนะ โดยหลักๆแล้วบ้านแบบนี้จะมีสมาชิกเยอะนะครับนะตั้งแต่ห้าสิบ หกสิบจนไปถึงหลักร้อยนะครับนะหลายๆร้อยก็มีนะครับ พอไปอยู่แบบนี้ ประโยชน์ของมันก็คือว่า มันเป็นคนพื้นที่เดียวกันนะครับมันเป็นคนพื้นที่เดียวกันดังนั้นข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับอย่างเช่นบางคนเนี่ย พรุ่งนี้จะปล่อยตัวแล้วเนี่ยคนในบ้านเนี่ยพรุ่งนี้จะปล่อยตัวเราสามารถไหว้วานว่าเฮ้ย ไปดูเมียผมให้หน่อยสองเดือนแล้วไม่มาเยี่ยมไปดูแม่ผมให้หน่อยแกเขียนจดหมายจดหมายมาว่าป่วยแกป่วยเป็นอะไรนะถ้าไปดูแล้วก็เขียนจดหมายมาบอกพี่ด้วยแล้วกันอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ หรือบางคน เข้ามานะครับเข้ามาปุ๊บนะเป็นคนอำเภอนี้นะเป็นคนอำเภอกอไก่ก็มาอยู่บ้านกอไก่นะเราก็สามารถขอข้อมูลได้เฮ้ย เจอเมียพี่บ้างไหมอยู่ข้างนอกอ่าพ่อพี่เป็นยังไง นะ ได้ข่าวว่า แม่ป่วยแม่พี่หายป่วยยังเนี่ยเราก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลได้นะครับบ้านลักษณะนี้ก็จะมีความสัมพันธ์ นะแบบเครือญาติแบบพี่น้องนะแบบพึ่งพาอาศัยกันนะครับนะมีขนาดใหญ่นะครับเป็นการรวมตัวกันโดยไม่ได้หวังผลประโยชน์โดยไม่ได้สร้างประโยชน์ โดยไม่ได้หวังผลประโยชน์ต่อกันนะครับนะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นหลักนะครับแบ่งปันกันนะครับนะอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับคนบ้านเดียวกันนะครับก็อยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับนะลักษณะของบ้านแบบนี้ก็จะมีให้พบเห็นอยู่ทั่วไปนะครับนะแล้วบ้านแต่ละหลังนี่ก็จะใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับนะ บางบ้านมีหลักหลายร้อยคนก็มีนะครับนะแต่มันไม่ได้หวังผลประโยชน์ไงก็แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเฮ้ยพี่ผม ออกไปเจอเมียพี่ไปกับคนอื่นพ่อพี่ป่วยนะนะ แกฝากมาบอกว่าเดือนหน้าแกจะมาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะเวลา มีคนเข้ามาหรือว่ามีคนออกไปเขาก็จะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันนะครับนะ นะอันนี้ก็คือบ้าน อย่างที่สองนะครับนะอย่างสุดท้ายที่ผมพอจะนึกออกนะครับก็คือบ้าน ที่เอาชื่อแก๊งนะชื่อกลุ่มเนี่ยจากข้างนอกเนี่ยไปตั้งเป็นบ้านอยู่ข้างในนะครับอย่างเช่น ก็คือบ้านที่เอาชื่อแก๊งนะครับนะเข้าไปตั้งเป็นชื่อบ้านข้างในนะครับนะอย่างเช่นแก๊งขอไข่นะครับก็เอา ชื่อ แก๊งตัวเองเนี่ยนะครับ เข้าไปตั้งเป็นบ้านขอไข่นะครับนะ มีสมาชิกในแก๊งข้างนอก สี่สิบห้าสิบ คนอาจจะมีสัก สิบยี่สิบ คนโดนจับไปอย่างนี้นะครับก็ไปรวมตัวกันอยู่ข้างในนะเพราะการอยู่กันเป็นแก๊งเนี่ยนะครับมันก็ย่อมมีศัตรูนะครับดังนั้นเวลาเข้าไปข้างในเนี่ยนะครับ นะกลุ่มแก๊งอื่นก็อาจจะคอยทำร้ายหรือว่าคอยเอารัดเอาเปรียบคอยกดขี่ข่มเหงดังนั้นการรวมตัวกันเนี่ยก็เพื่อให้มีอำนาจต่อรองนะครับนะ แก๊งไหนใหญ่แก๊งไหนมี พ่อบ้านนะที่เข้มแข็งนะก็จะมีอิทธิพลนะครับนะในการต่อรองนะครับไม่ให้ถูกรังแกไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับนี่ก็คือบ้านลักษณะต่างๆนะครับนะเอาเอาเป็นเบื้องต้นนะครับนะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับการรวมตัวเป็นบ้านเนี่ยนะก็มีสามลักษณะที่ผมยกตัวอย่างมาหนึ่งรวมตัวกันเพื่อธุรกิจสองรวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารนะคนบ้านเดียวกันก็อยู่ด้วยกันนะครับสามนะครับ นะเอาชื่อแก๊งนะชื่อกลุ่มจากข้างนอกเนี่ย นะเอาไปตั้งเป็นบ้านเป็นกลุ่มอยู่ข้างในนะเพื่อปกป้องตัวเองนะครับจาก คู่อรินะครับนะจากศัตรู นะที่อาจจะคอยเอารัดเอาเปรียบหรือว่าคอยรังแกนะครับก็ต้องสร้างกลุ่มขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของบ้านนะครับนะ หากผิดพลาดประการใดนะครับก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายนะครับหรือว่าบิดเบือนข้อมูลใดๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณมากครับผม